เดี๋ยวส่งกลับบ้านให้นะคะสำหรับนี้เลยสุดหล่อคันนี้นะคะ เป็น Nissan Big M นะคะ ส่งตรงมาจากจันทบุรีนะคะ หนึ่งปีเต็ม
สองปี
<laughs> อ่าคันนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการดูแลรักษานะคะ
ก็เดี๋ยว
แล้วก็บอกวิธีการใช้งาน ข้อควรระวังข้อควรปฏิบัติอันไหนบ้างนะคะ
ครับคันนี้ก็เป็น Nissan Big M หัวใจดวงใหม่เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับคันนี้ที่เราเห็นอันดับแรกเลยคือเทอร์โบ นะครับเป็นเฟก อาร์ สี่สิบสาม นะครับ อาร์ สี่สิบสาม ไม่มีอะไรคันนี้คือเดิมหมดว่าจะเป็นหัวฉีดเดิมปั๊มเดิมนะครับเดิมทั้งระบบคาร์ดเคิร์ดนะครับเพราะฉะนั้นช่างโหน่งจะ remap เข้าไปในเคสที่รถรับได้ก่อนนะครับส่วนตรงนี้ นี่คือหม้อพักน้ำ
อื
นะครับ
ม
ตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำก็ดูน้ำให้ในเกณฑ์แค่นี้นะฮะ ส่วนหันมาทางนี้ตัวนี้คือกระปุกน้ำมัน power นะครับขาดแล้วเติมไม่มีปัญหาอะไรนะครับขาดแล้วเติมส่วนตรงนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นปั๊มติ๊ก regulate นะฮะปั๊มติ๊ก regulate อ่า ในเคสที่เป็นปั๊มติ๊ก regulate regulate เนี่ยจะมีกองน้ำมันโซล่าอยู่ใต้ท้องนะครับถึงกำหนด ห้าพัน กิโลแล้วก็เปลี่ยนนะครับ <coughs> ส่วนดีเลย์ที่เราจะทำไปคือนี่ มีสองตัวนะครับเป็นพัดลมไฟฟ้า คู่นี้ นะครับเป็นพัดลมไฟฟ้าคู่นี้ แล้วก็จะมีดีเลย์ปั๊มติ๊กหนึ่งตัวซึ่งเป็นดีเลย์แท้นะครับถ้าเหตุการณ์ที่ว่าปั๊มติ๊กไม่ทำงานหรือพัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานให้ดูตัวนี้ก่อน
อืม อืม
นะครับ ก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรก็คือตามคันนี้ก็ทำสีนะครับอย่างอื่นก็คงสภาพเดิมไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างซ้ายขวานะครับกระจกหน้า นะครับเราเก็บแค่ชุดสีนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะฮะแล้วก็
เรื่องสีรอบคันนี่เราดูแลให้ลูกค้ายังไงเอ่ย
เรารับประกันสองปี
อ๋อ รับประกันสองปีเลยนะสำหรับสีรอบคัน
สองปีนะครับ มี
Nissan Big M คันนี้นะคะ
มีบวมมีลอกมีอะไรก็แล้วแต่เรารับประกันให้สองปีนะครับ
อ่า สวยมากนะคะสำหรับ Nissan Big M คันนี้สีสันสดใสนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
แต่อาจจะมีนิดๆหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้มันถึง
อยู่ทางด้านหน้า
รู้สึกว่าถึงกำหนดถึงถึงอะไรวะถึงเลิกได้เลิกแล้วนะครับส่งกลับบ้านไปก่อนนะครับ
ได้เลิกงามยามดีแล้วส่งกลับบ้านไปก่อน
เดี๋ยวว่ากันอีกทีเรื่องระบบ
อ่าความแรงอะไรพวกนี้นะคะ
อ่า ครับนี่เราก็จะเป็น clearance เดิมๆของรถเข้าไปหาก่อน
เพราะว่าลูกค้าเขาก็ยังอยากได้เอ่อความเป็น Big M เหมือนเดิม อ่า ต้องบอกแบบนี้ความเป็น Big M เหมือนเดิมนะคะ พวกชุด คอนโซลทางด้านหน้าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่แปลงนะ อ่า เราไม่ได้แปลงเรายังคงความเป็น Big M เหมือนเดิมนะคะ แค่แปลงซุ้ม อ่า เบรกมือนะคะ
ทำซุ่ม แปลงเบรกมือจากจากดึงข้างหน้ามา
อ่า สวยมากเลย
ข้างๆแทนไปเดี๋ยวเราขับ
อ่า
ขึ้นไป
อ่ะเดี๋ยวเราขับขึ้นส่งให้นะคะ นี่แผงประตูยังแผงประตูเดิมนะกระจกอาจจะขึ้นลงได้ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
อืม
เพราะว่ามันยังเป็นมือหมุนอยู่นะ อันนี้นะ
ต้องรื้ออันนี้เราขอไม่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 เพราะว่าเราจะเน้นเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นหลัก
เน้นเครื่องยนต์เป็นหลักนะโหแค่นี้ก็หล่อแล้วต้องบอกแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราปิดฝากระโปรงนิดนึง อ่ะปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งกลับบ้านให้นะคะสำหรับ Big M คันนี้นะคะ สวยสดงดงามจริงๆนะคะนี้ส่งกลับบ้านแล้วนะคะ ลูกชายใครนะคะ ปลายทางรอรับด้วยนะคะ อ่ารอรอออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเรารถสไลด์เรารอทางด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ หล่อมากจริงๆ สไลด์แล้วรอทางด้านบนทางด้านนู้นแล้วนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสไลด์เราทางด้านบนทางนี้แล้วนะคะ พี่มดสไลด์ออนนะคะ เดี๋ยวจะส่งลูกชายคันนี้กลับบ้านให้นะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทนะคะ ภาษีพรบนะคะ เราต่อให้หน้ารถ เอกสารอยู่หน้ารถหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ภาษีพรบก็ต่อให้เรียบร้อย
อันนี้ อันนี้ก็เป็น อ่ะ
เดี๋ยวเก็บเก็บไว้ในเก๊ะข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะ อ่ะเบาะเบอร์สวยทางด้านนี้แล้วนะ ก็มีอะไรฝากไหมคันนี้กลับบ้านแล้ว
ก็ไม่มีอะไร
ก็ขับขี่หลังถนนด้วยความไม่ประมาทลองใช้งานดูแล้วกันนะคะ
ก็ อืม อยากให้เก็บระบบ ชุดพวกเบรกหน่อย
อ่าเพราะว่ารถมาแรงมากจริงๆนะ
เอาให้อยู่แต่ว่าก็เบรกดีนั่นแหละแต่ว่าแรงเฉยเขายังมีอยู่
อ๋อโอเค
พอวิ่งได้พอวิ่งได้
พอวิ่งได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ Nissan Big M คันนี้นะคะ ส่งกลับบ้านให้เรียบร้อยนะคะ